ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่านอนในโมเทล ฝันว่านอนใน โมเทล hotel ฝันว่าไปนอนค้างอ้างแรมที่อื่น ฝันว่าไปนอนค้างอ้างแรมในโรงแรม แปลว่าอะไร ฝันว่านอนในโรงแรม โอ้ ได้ไพ่ทารุณจังเลย ไพ่โหด ซะไม่มีอะ โอ้ คุณมีอาการทางจิตหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยใบเนี้ยแปลว่ามีอาการทางจิต แล้วก็เครียด มีความทุกข์ โอ้ ชัดเลย ฝันว่าไปนอนที่ อื่น โอ้ มีศัตรูนะเนี่ย เนี่ย มีคนนินทา มีศัตรูที่มีอำนาจ มีคนคิดร้าย ฝันว่าไปนอนค้าง ฝันว่าไปนอนค้างอ้างแรมที่อื่นเนี่ย เป็นฝัน ไม่ดี เนี่ยไม่ดี เนี่ยไม่ดี มีดีอยู่ใบเดียว ให้ระวังตัวให้มากหน่อยนะ ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย เหมือนคุณก็มีคนที่ คิดไม่ดี เป็นคนที่จิตใจไม่ดี แล้วก็ จะถูกคน กลั่นแกล้ง ปัญหาเนี้ยมันก็จะเกิด แค่สั้นๆ มีคนอิจฉาริษยาเพราะว่าคุณน่ะ รวย ความที่คุณเนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอ่ะ มันไปทำให้คนเนี่ย อิจฉาริษยามาก มีคนอิจฉาริษยาคุณน่ะมี เป็นช่วงเวลาที่ว่าเขาอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะพ่ายแพ้ เนี่ย 5 ดาบเนี่ยหมายถึงการทะเลาะวิวาท ปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้คุณน่ะ เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ เนี่ยเป็นความคุณมีเรื่องเครียดทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วคุณก็ทุกข์ใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นมาก ปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยเครียดมาก คุณเครียดมากที่ว่าคุณน่ะไปเจอคนเลวคนไม่ดีเข้ามา เนี่ยคนเลวคนเลวคนเลวหมดเลย มีคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณและทำให้คุณเป็นทุกข์ ช่วงเนี้ยคุณน่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ต้องอดทนสูงมาก คุณเจอคนไม่ดี เจอมิจฉาชีพ เจอนักพูดปด ชีวิตของคุณช่วงเนี้ยคุณมุ่งสู่แก่นแท้ของชีวิตหรือหันหน้าเข้าทางธรรม ช่วงเนี้ยคุณน่ะหงุดหงิด วุ่นวายใจ ร้อนรุ่ม คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเจอคนไม่ดีทั้งนั้นหมดเลยอะ เนี่ยคุณเครียดมาก คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับ คุณ เป็นกังวลมาก เนี่ยคนไม่ดี คนไม่ดี เนี่ยนินทาว่าร้าย เนี่ยมีแผนการร้าย เนี่ยคนเนี้ยมีแผนการร้าย คนเนี้ยนินทาว่าร้าย คนเนี้ยเขาจ้องเล่นงานคุณอยู่ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณต้องมาเจอกับคนที่เขาจ้องจะเล่นงานคุณโดยที่ว่าคุณก็ ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขา คุณเจอกับคนไม่ดี คุณเจอกับมิจฉาชีพ คุณเจอกับคนที่นิสัยปิ้นป้อนหลอกลวงเชื่อถือไม่ได้ คุณเจอกับคนที่ทำผิดกฎหมาย บุคคลอันตรายนักเลงหัวไม้ คนไม่ดี เป็นผู้ชายหมดเลย เนี่ยผู้ชายแก่ผู้ชายเด็ก ผู้ชายหนุ่ม ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มีผู้ชาย3คนที่คิดร้ายคุณ ผู้ชายหนุ่ม ผู้ชายแก่ ผู้ชายวัยกลางคนเนี่ย เด็กวัยกลางคนแก่ ต้องการเอาชนะคุณ เนี่ยติดคุก ถูกจับแขวน ติดคุก นอนไม่หลับ เนี่ย เหมือนกับว่า มีคน3คนต้องการจะ กลั่นแกล้งคุณ แล้วคุณก็เครียดมากเลย เขาอิจฉาที่คุณหาเงินได้เยอะ มีคน3คนที่คิดร้ายคุณ มีคน3คนที่คิดร้ายคุณ เป็นผู้ชายหมดเลย ผู้ชายแก่ ผู้ชายวัยรุ่น ผู้ชายวัยกลางคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ถ้าจะถามว่าควรเล่นหวยไหมก็เล่นได้นะ เพราะว่ามันมีไพ่ขึ้นน่ะ เลขนำโชค 7887 7887 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ